สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี สวัสดี มากินกาแฟคุยกันค่ะ กับขนมตูมตาม อร่อยอร่อยนะคะ อืม กาแฟ เลย ซ่องขนมเสื่องหน่อยนึง มีซื้อ ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามากดเลิฟกดรักกดไลค์ให้ยายด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆต่างคนต่างเป็นกำลังใจกันนะคะนะ กาแฟหวานอยู่ ตอนนี้เจ๊ก็ว่าไม่ยังไร กินข้าวกินกาแฟคุยกันคือเก่านี่ล่ะอืม ยายติ๋วก็นั่งเฝ้าร้านขายของจ้ะคนเดียวคือเก่ามื้อ ก็ไป ธุระ ลูกไปเต็มนู่น ไปดู ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะ มาเดินน้องแอนกินกาแฟนะแม่ ยายหวานที่กินแต่เช้าเลยล่ะยายหวาน <laughs> กินบ่แก้วสองยายหวาน อืม มา กุลีที่ย่าม กาแฟ ดีใจนำน้องๆที่ผ่านแล้ว อืม ผ่านแล้วก็มา ดูแลกัน รุ่นต่อรุ่น ไปมาหาสู่กัน ฮักแพงกันไว้ ฮ้อน ช่วงนี้กินแต่กาแฟที่อิงลั่น ลูกเขายังไม่ได้ออกไป เส้นนอกมันฝนตก ก็บ่อยากให้เขาออกไปซื้อกาแฟให้ กาแฟดำมันต้อง ได้ออกไปซื้อ ตรงบริษัทเขา เพราะว่าลูกเป็นตัวแทนจำหน่ายเขา การทำ YouTube นี่ก็ ย่าก็บอกให้ทุกคนอดทนนะคะ สู้ไปด้วยกัน ถึงเบิดเป้าหมายเดียวกันเบิดจ้ะจะช้าจะเร็ว ของยายนี่ ปีปลายแล้วจ้ะ <laughs> อืม ตามมัน เฮ็ดบ่ปัง ถือว่าเฮ็ดอัลบั้มรูปชีวิตเราไว้ อืม เพราะว่า เราเฒ่าแล้วเราก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ นอกจากลูกหลานเขามาเบิ่งมาฟัง อืม มา นั่น ผู้ใด ว่ายายเป็นอัมพฤกษ์เป็นหยังคือ เดินกินอยู่เฮ็ดทำ YouTube ได้ ปฏิบัติตัวจั่งใด ไปเบิ่งย้อนคลิปหลังเก่าเก่ายายเคยเล่าเคยบอกเด้อค่ะเด้อ การปฏิบัติตัว ยายบอกไว้เบิด ยายรักษาอยู่ไส อืม หมอใดรักษายายพู้นน่ะ ร้อน อืม ยายก็มาเว้ามาคุยมาว่าพอหายง่วงหายเหงาเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านอยู่คนเดียวยายก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคน เจริญรุ่งเรืองดังปังๆเด้อ ซุมลูกๆหลานๆก็ได้ ยายก็สิอยู่ของยายจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เออ จักปีก็ช่างมันเนาะค่ะเนาะ อืม ขอให้ลูกหลานดังปังๆไปแล้วก็ยายก็ดีใจนำ ยายจะเป็นอยู่ผู้สนับสนุนอยู่ข้างหลังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้ ขอบคุณทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบนะคะ อืม ยายก็ขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัยในโรคภัยไข้เจ็บที่มันมานำอากาศเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮาก็บ่อยากเว้าซื่อหลายจ้ะ บ๊ายบายทุกคน ไม่เจ็บไม่ปนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะ